สวัสดีครับ ผมเบนซ์เชคชนกนะครับ พบกับรายการ bisproperty นะครับ รายการเกี่ยวกับอสังหาแล้วก็นายหน้านะครับ ใครที่แบบทำงานอยู่ในหมวดนี้นะครับ กดไลค์กด subscribe ไว้นิดนึงนะครับ
ฝากขายบ้าน คอนโด ด้วยทีมงานมืออาชีพ ติดต่อเลย
ลูกค้าแบบไหนนะครับที่นายหน้ามือใหม่เนี่ยควรจะเลี่ยงนะครับ ถ้าเกิดว่าประสบการณ์เรายังไม่ถึงเนี่ย ส่วนเนี้ยเว้นไว้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวไว้พิจารณากันว่าลูกค้าแบบไหนบ้างนะครับนายหน้าเนี่ยจะเจอบุคคลหลายรูปแบบมากๆนะครับ แล้วก็จะเจอกันทุกเรียกว่าทุกระดับชั้น ตั้งแต่ไม่มีกำลัง มีฐานะปานกลาง พอมีพอกิน เป็นนักลงทุน แล้วก็เป็นมหาเศรษฐีนะครับ แต่ละวงเงินในการซื้อขายก็จะมีนิสัย มีการดูแล มีการ เขาเรียกว่า guideline ในการซื้อในการขายในการดูแลที่แตกต่างกันมากๆนะครับ เราก็เลยต้องมีการ guideline ในการกรองลูกค้านะครับ เพื่อให้การทำงานนายหน้าในรูปแบบที่แบบเรายังเป็นมือใหม่ หรือว่าเพิ่งทำงานเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็ smooth ขึ้นนะครับ เราเลยต้องค่อยๆกรองลูกค้าที่ยากลำบากในการทำงานใหม่ๆนะครับ ในคำพังเพยนะครับ ที่เขาจะบอกกันว่า ถ้าเกิดว่ามีปลาเน่าตัวหนึ่งในเข่งเนี่ยมันจะทำให้ปลาทั้งเข่งเนี่ยเน่าไปด้วย คำคำนี้จริงๆแล้วในงานนายหน้าเหมือนกันเลยนะครับ กรณีที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยก็คือสมมุติว่าเรามีงานอยู่ 30 ชิ้นที่เราดูแลอยู่มีบ้าน 30 หลัง แต่เรามีบ้านหลังนึงที่เจ้าของไม่โอเค ทุกๆวันจะโดนจิกโดนตาม หรือว่ามันมีสาเหตุอะไรก็ตามที่แบบทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าเสียสมาธิในการทำงานนะครับ มันจะทำให้งานของชิ้นอื่นๆเนี่ยของเราพังไปด้วยนะครับ แบบเดียวกับคำพังเพยเขาเลยครับ กลุ่มที่1นะครับเจอกันบ่อยมาก โดยเฉพาะปัจจุบันนี้เวลาที่เจอกันในโลกโซเชียลนะครับ กลุ่มมนุษย์ลุงมนุษย์ป้าเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มลักษณะหนึ่งที่ กลุ่มผู้ใหญ่ที่จะพูดย้ำคิดย้ำทำแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเหตุผลของการทำงานเท่าไหร่ในความหมายเนี่ยผมว่าทุกคนเข้าใจเลยพอพูดคำสั้นๆว่ามนุษย์ลุงหรือมนุษย์ป้าผมยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันว่าอย่างเช่นนะครับผมเข้าไปรับงานชิ้นหนึ่งเงื่อนไขที่จะเข้าไปรับเนี่ยนอกจากคุยเรื่องราคา เราทำการบ้านเรียบร้อย เรา present เรียบร้อยจนเขาโอเคนะครับว่าอ่ะโอเค เข้ามาดูที่ดินนะ ไปถ่ายรูปแล้วก็เพื่อทำสัญญากันรายละเอียดสัญญาเราอธิบายหมดแล้ว แต่ คุณมนุษย์ลุงมนุษย์ป้าก็จะแบบจดมาเป็นหน้ากระดาษเลยครับว่าเงื่อนไขที่เขายอมรับได้เนี่ยมีอะไรบ้าง เขาไม่ได้สนใจสัญญาที่เราร่างให้ไปเลยนะครับเขารู้สึกว่าอันเนี้ยโดนเอาเปรียบ แล้วเขาก็จะร่างของเขามาใหม่ แล้วทุกเงื่อนไขก็ต้องตอบคำถามกันไปกันมา ไม่รู้จบ ตอบไปวันนี้วันพรุ่งนี้ถามมาใหม่ ตอบพรุ่งนี้มะรืนนี้มาใหม่ มันจะมาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมเคยรับเคสลักษณะนี้มาดูแลแล้วนะครับ เราจะเลยรู้ว่าเคสลักษณะเนี้ยพอเราทำไปเรื่อยๆครับวันเว้นวันเลยจะมีคำถามมาตลอดเวลา จะมีการตามงานจี้จิกงาน ทั้งนั้นที่เราทำทุกอย่างไว้หมดแล้ว แม้กระทั่งต่อให้เรามีลูกค้านะครับเขาก็จะแบบคิดกังวลนะครับวิตกกังวลว่าลูกค้าคนนี้จะเป็นตัวจริงตัวปลอมมิจฉาชีพหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วหน้าที่เหล่านี้จริงๆแล้วเป็นหน้าที่ของเรานะครับ แต่เขาจะเก็บทุกๆปัญหาทุกๆสิ่งที่มีใครมาบอกเขาหรือเสพข่าวเข้ามาอยู่ในหัวเขาทั้งหมดเลย แล้วเขาก็จะรวมสิ่ง เขาเรียกว่าสิ่งเลวร้ายสิ่งที่น่ากลัวในหัวเขาเนี่ยส่งมาที่เราครับนี่แหละคือปัญหาใหญ่ของการทำงานกับมนุษย์ลุงมนุษย์ป้าเลยครับมนุษย์ลุงมนุษย์ป้านะครับเราบอกเพิ่มเติมคือไม่ได้เกี่ยวกับอายุหรือว่าช่วงอะไรเลยนะครับเพราะว่านักลงทุนหลายๆคนอายุ 70-80 เนี่ยความคิดเป็นวัยรุ่นก็มีนะครับเพียงแต่ว่าพฤติกรรมเหล่านี้เลยสรุปมาเป็นคำให้ทราบว่าหมวดประมาณนี้ที่พูดแล้วหลายคนจะเข้าใจเนี่ยก็ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยควรจะเลี่ยงไว้ก่อนลูกค้าหมวดที่2นะครับจะเป็นลักษณะที่เรารับมาดูแลแล้วครับแล้วก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นโดยที่ แก้ยังไงก็ไม่จบเป็นลักษณะที่มีการโลเลนะครับ มีการเปลี่ยนใจ มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลานะครับมีทั้งเรื่องเปลี่ยนใจในการขายไม่ขายเพื่อนๆหลายท่านอาจจะเคยเจอนะครับเช่นเดี๋ยวขายเดี๋ยวไม่ขายแม้กระทั่งเราเซ็นสัญญาไปแล้วว่าจะขายเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการเปลี่ยนใจตลอดเวลาอันที่2บางทีเปลี่ยนจากขายเป็นเช่าจากเช่าเป็นขาย ถ้าเป็นเงื่อนไขที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากไม่กระทบกับผู้เช่าหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่มีผลอะไรครับแต่บางครั้งเนี่ยการที่เราปล่อยเช่าบ้านไปแล้วหรือปล่อยเช่าคอนโดไปแล้วเนี่ยผู้เช่าอาจจะไม่ยินยอมให้เราขายก็ได้เพราะเราไม่ได้แจ้งเขาตั้งแต่แรกนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับในการเปลี่ยนใจคือเปลี่ยนใจเรื่องราคา เดิมอาจจะอยากขายที่3.9 ล้านเดี๋ยวอีกแป๊บนึงไปกลับไปคิดนอนคิดคืนหนึ่งสองคืน บอกว่าอ้าวอยากขาย4.2 ล้าน ขาย4.2 ล้านไปได้อาทิตย์2อาทิตย์พี่เปลี่ยนใจละ พี่ลืมคิดต้นทุนตรงนี้ไปลืมบวกค่าคอมไปลืมบวกภาษีไปลืมบวกดอกเบี้ยเข้าไปขอขาย4.5 ล้านได้ไหม2อาทิตย์ผ่านไปนะครับจาก3.5 ล้านกลายเป็น4.5 ล้านเฉยเลยเมื่อเราเจอลูกค้ากลุ่มนี้แล้วนะครับที่มีการ โลเลเปลี่ยนใจหรืออะไรก็ตามนะครับวิธีแก้ปัญหาของผมก็คือถ้าเซ็นสัญญามาแล้วในบางครั้งนะครับถ้าเราไม่อยากจะไปไฟอะไรเนี่ย เราก็ว่าอ่ะยินยอมที่จะขายตามเขาไปเลยครับทั้งที่ในใจรู้อยู่แล้วว่ามันขายไม่ได้แล้วนะครับอีกรูปแบบนึงก็คือเราอาจจะไฟกับเขาไปเลยก็หมายถึงว่าเราถกเถียงกันเรื่องราคาตลาดนะครับก็คุยกันตามความจริงตามแฟกต์ครับว่าเต็มที่นะพี่จาก3.5 ล้านเนี่ยราคาที่เขาขายกันตลาดเนี่ย3.5 ล้านไม่เกิน4ล้านทั้งนั้นเลยที่เขาขายกันถ้าเราขาย4.5 ล้านเนี่ยเราขออนุญาตด้วยนะเพราะว่ามันอยู่นอกเหนือจากการที่เราคุยกันเอาไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าเอาตัวเองออกมาจากงานที่มีโอกาสเป็นไปได้ยากในการขายนะครับกลุ่มที่3นะครับเป็นกลุ่มลูกค้าที่ผมใช้คำว่าไม่ซื่อสัตย์แล้วกันไม่ซื่อสัตย์ในที่นี้เหมือนเดิมครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าลูกค้าท่านนี้ไม่ซื่อสัตย์แสดงว่าอะไรแสดงว่าเราเริ่มทำงานกับเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับมีอยู่2รูปแบบก็คือ เดิมตกลงกันไว้ว่าจะใช้เราเจ้าเดียวหรือเซ็นสัญญากันเรียบร้อยแล้วในกรณีที่ เพื่อนๆทำสัญญาปิดนะครับก็คือใช้ได้เจ้าเดียวให้เรารับผิดชอบแล้วมีการไปแอบเซ็นปิดอีกหรือมีการใช้นายหน้าคนอื่นโดยติดต่อเองอีกอันนี้ก็จะเป็นการไม่ซื่อสัตย์เบาๆละมีอาการตั้งแต่ครั้งแรกนะครับแต่ถ้าเป็นสัญญาเปิดไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเจ้าของสามารถใช้ได้ทุกนายหน้าอยู่แล้วนะครับ ส่วนที่2ของการไม่ซื่อสัตย์ก็คือผมยกตัวอย่างที่ผมเจอก็คือผมมีลูกค้าที่จะซื้อเรียบร้อยแล้วสมมติว่าบ้านราคา6ล้านบาท มีการต่อรองมีการวางเงินเรียบร้อยด้วยนะครับ จบกันที่6ล้านบาทเซ็นเรียบร้อยพอลูกค้าผมแยกย้ายกลับบ้านไปเสร็จปุ๊บ เขาบอกกับทางผมทันทีเลยคนขายนะครับบอกว่า วางมัดจำ100,000น้องเบนซ์เอาไปขาย6ล้าน5สิ ถ้าแบบเสียค่าปรับไปแล้วเนี่ย2เท่าของเงินค่าปรับเนี่ยมันโดนปรับไป200,000เนี่ยถ้าขาย6ล้าน5ได้เขายังได้กำไรอีก300,000เขารู้สึกว่าเขาต้องได้กำไรทุกเม็ดในการเปลี่ยนแปลงหรือว่าในการลงทุนอะไรสักชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วผมเคยให้โอกาสท่านนี้มาแล้ว1ครั้ง คือเคยทำกับเขามาแล้วแล้วมันเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผมครั้งแรก ปรากฏว่าเรารู้แล้วว่าพอเขาพูดแบบนี้เราจะไม่ทำให้ เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าท่านนี้ จบกับเคสนี้เราไม่ได้อยากได้ค่าคอมเพิ่มหรือไม่ได้อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงราคาใดๆนะครับขายเสร็จเรียบร้อยชิ้นที่2ให้เขาฝากขายมาอีกอาการแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับเพราะว่าเขาอยากได้กำไรเหมือนเดิมเลยครับครั้งนี้7ล้าน7ล้านเสร็จเอาไปบวกให้หน่อยสิขายแล้ว7ล้าน8เสียค่าปรับ200,000แล้วเนี่ยเขายังได้กำไรเพิ่มอีกถ้าเราขายได้เขารู้สึกว่ามันคือโอกาสทางธุรกิจเนี่ยครับบางที mindset ของการทำงานมันไม่เหมือนกันในมุมนึงของผู้ประกอบการอาจจะไม่ผิดนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเราตกลงกับผู้ซื้อผู้ขายแล้วว่าเราวางมัดจำกันแล้วถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขาเราไม่ควรเอาทรัพย์ชิ้นนี้ไปทำกำไรหรือไปหาโอกาสอีกเคสสุดท้ายนะครับแนะนำสุดๆเลยสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่ทำงานอยู่ปัจจุบันมาสักพักแล้วนะครับเราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราเริ่มเข้าไปรับงานชิ้นนั้นมาแล้วหมวดนี้ก็คือหมวดธุรกิจมืดนั่นเอง ผมพูดลักษณะนี้คือเราไม่อยากพูดว่าเทาๆเราบอกว่าสีดำเลยแล้วกันเวลาเราเข้าไปทำเนี่ยครับเราจะรู้เพราะว่าเขาใช้เราเขาจะบอกรายละเอียดของบ้านนั้นๆหรือที่มาที่ไปของทรัพย์นั้นๆเราก็จะเริ่มเอะใจครับว่าทรัพย์ชิ้นนี้มันผิดปกติหรือมันแปลกๆจังเลยหรือ เราเอะใจตั้งแต่เจ้าของแล้วว่าดูเขาเรียกว่าเป็นทรง A นั่นเองนะครับลองไป search ดูนะครับว่าทรง A คืออะไรถ้าเกิดคนที่ไม่ทราบถ้าเกิดว่าเจอลักษณะนี้เราก็ควรจะระวังเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับค่าคอมมิชชั่นจะดีมากๆและความเสี่ยงก็จะมากๆเช่น แบบเดียวกัน ที่มาที่ไปของทรัพย์เนี่ยก็จะแปลกๆมีความซับซ้อนมีการ มีหลายชื่อมีเอาชิ้นนี้ไปค้ำชิ้นนี้หรืออะไรก็ตามที่มันไม่ได้เป็นการซื้อขายโดยง่ายๆครับจริงๆปกติอะไม่ว่าจะเป็นคอนโดที่ดินอะไรก็ตามอะครับมันจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรถ้าไม่ได้ถือครองกันหลายท่านนะครับความซับซ้อนในนี้คือซับซ้อนเรื่องครอบครัวไม่เป็นไร แต่มันจะมีการซับซ้อนเรื่องสิทธิ์ของเจ้าของตัวจริงที่มันคลุมเครือไม่รู้ต้องติดต่อใครกันแน่หาเจ้าของไม่เจอคนนี้เป็นนายคนนี้คนนี้เป็นนายคนนี้แล้วเราจะรู้สึกด้วยตัวเองเลยครับว่ามันแปลกๆเราอาจจะยกตัวอย่างไม่ได้ว่าเป็นลักษณะไหนแต่ผมรู้สึกว่าใครที่ทำงานนี้ครับเราจะเขาเรียกว่าเป็นคนระวังตัวอยู่แล้วเราจะรู้ว่าเอ๊ะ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  อะไรเป็นยังไงบ้างแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเผลอใจเข้าไปรับงานนะครับ จากงานสีขาวก็จะกลายเป็นสีเทา จากงานเทาๆพอเราเริ่มชินแล้วเราก็จะกลายเป็นสีดำเมื่อนั้นนะครับบางทีเราอาจจะรวยมากๆก็ได้นะครับแต่มันอาจจะใช้เงินแล้วพะวังไปด้วยนะครับพะวงไปด้วยว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราได้นะครับนี่นะครับก็จะเป็น guideline คร่าวๆนะครับสำหรับเป็นคำแนะนำเล็กๆแล้วกันสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ในการทำนายหน้านะครับก็จะมี หมวดของมนุษย์ลุงมนุษย์ป้านะครับมีหมวดของการทำธุรกิจสีเทาความไม่ซื่อสัตย์แล้วก็การเปลี่ยนใจโลเลในการที่จะแบบจะซื้อจะขายต่างๆนะครับก็สำหรับคนที่มีประสบการณ์เยอะแล้วนะครับ4ปัญหานี้ผมคิดว่าจิ๊บจิ๊บสำหรับเขาเลยแล้วบางคนสามารถเอาอยู่ด้วยสำหรับธุรกิจต่างๆเนี่ยเพราะว่านายหน้าบางคนเนี่ยสามารถทำให้ตัวเองแบบสตรองทำงานชิ้นไหนก็ได้นะครับใครเคยเจออะไรแบบไหนลองแชร์กันได้นะครับในคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ